ทุกคน เรากำลังจะ จับของขวัญ
โอ้ย
เยอะแยะกองนี้กองเดียวจบ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามอ๋ออ๋อต้องเป็นมึงแกะก่อนใช่ไหม
ฟันพอฟัน
ฮาราแดม อะไรนะ
รอฟันชิ้นแรกครับ
โอ้
ผมตกดำไม่ขาวเลยเหรอ
ได้ใช้ด้วย
แปซ่าเหรอ
มีอะไรอีกมีอะไรอีก
ย่าใช้อันเนี้ย
มีอะไรอีกมีอะไรอีก
ลูกอมโบตัน
มีอันเดียวเหรอ
มีเหรอมีเหรอ
เดียวเหรอ
หมดแล้ว
อ้าว
ในมือบอกมีหลายชิ้น
ไม่หลายอย่างเลย
มึงให้กระเป๋าได้ใช่ไหม
ไอ้ยาของกู
อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
ห้าสิบสอง
เย้
ต่อไปโฟโฟ
ถ้าได้ของไอ้กิ๊กก็กูรู้อยู่แล้ว
ไม่ได้หรอกมั้ง
ไม่ได้หรอกมันไม่
ระวังไอ้มึงมีอีกสองคู่นะมึงอย่าลืมใครใคร
ไม่ใช่กูแล้ว
เฮ้ย
กูซ่ากูสอง ว้า ได้ดอกแดงส่งมอบส่งมอบ
กำไรล้วนๆมันมาฟาดกำไร
กูอีกแล้ว
ได้กันอีกแล้ว เจหนึ่งสองสามไปแข่งเอาเองนะ
วี
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวท้ายก่อนนอนหนู
นายเออนอนหนู
นอนหนูตัวเอ็นนอนหนูตัวเอ็น
น้ำยาบ้วนปาก
เฮ้ยไม่ใช่
น้ำยาล้างจานให้มึงไปล้างที่ห้อง
ไอ้นี่ซื้ออะไรมา
อ่ะอ่ะ
โอ้โห
อะไรอ่ะ
ไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้
โอ้ รวมน้ำครับผมรวมน้ำ
ไอ้กูล้างทุกอย่าง
ไอ้เหี้ยสามน้ำเลย
เย้ต่อไปต่อไปในจับ
ให้เป็นไปได้ดีๆไม่มีคนแบบซ้ำมึงจับ
ตื้อตื้อ
เขย่าเขย่าเขย่า
เอ้ยตื่นเต้น
จับไปดำไปแดงไอ้เหี้ย เฮ้ย
แดงอุ้ยมันออกมาเลย เอ้ยตื่นเต้น
เจมซี
ใครก็ได้ที่ไม่ใช่แบมของมึงอะ
เออ
ใครอะใครอะปริน เอ้ย
ไอ้เหี้ยมัน spoil กูเลยว่าเป็นของกิน
หรือว่าผู้หญิงเราจะได้กันเองอีกแล้ววะ
เฮ้ยแกไม่นะ กูสงสารเพื่อนที่ได้ของกู
ดีเลย
โอ้โห
โอ๊ยปากกาปา มาทำชีวิตได้ดีมากมึงโคตรดี หนึ่งสองสามเออ
จับต่อเพื่อน
เดี๋ยวไปเป็นจับต่อ โอ๊ยตื่นเต้น
เหลือกันอยู่เท่านี้แล้วนะ
มึงอยากมึงได้ของกูอ่ะ ใครอ่ะ
หมู
เฮ้ยจะเป็นไปด้วยดีอยู่แบบไม่ได้
ไอ้เหี้ยถุงดีถุงดี
ยังไม่ไป โคตรดีอ่ะ
ถุงอย่างสวยอ่ะไอ้เหี้ยถุงดูดีมากอ่ะ
โอ้ย
ผงซักฟอก
เดี๋ยวยิ้ม
แกเลยแกเลยแกเลย
ยิ้ม
แล้วอะไร
เข้าคู่
ไอ้เหี้ย
เอากูเอา
จับงูจับงู
เอาไปโห
ของใช้ทั้งนั้นแหละ
นี่กรอบปากนะ ตื่นเช้าบีบขนมปัง
ได้ละ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเขาจับแล้วเขาจับแล้ว
ใครวะ
ย
ใครวะ
ยัง
ไม่เต้น
เห็นไหม
ไปอ่ะเบียร์
ไอ้ไอ้เบียร์
อ้าว
อยู่หลังจังของกูอันไหนเนี่ย
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
สักขีพยานเยอะแยะ
ทำไมชื่อกูอยู่หลังจัง อ่ะเปิดเปิดทายก่อนของกูมันมีทั้งบีแล้วก็บอใบไม้นะ
มุ้ยทำไมของมึงเยอะจังอะ
ห้าสิบบาทนะ
กูว่ามีเบียร์ปะเนี่ย
เกินเกินไปนิดนึง
เอ่อ
เร็วเร็วเร็ว
อ๋อ
ห้าสองกูก็สองอย่าง
มึงอ๋อได้ไงวะ
เอาเลยเอาเลย
อะไรวะ
ไม่อ่อนได้ไงอ่ะ
บัว บัวรด
จับโดนอันเนี้ยไม่อ่อนเลยไง
มันมองไปไม้ได้ไงวะไอ้เหี้ย
บัวรดน้ำ
บัวรดน้
บัวรดน้ำ
ยังมีอีก
ไม่ปลูกต้นไม้
ยังมีอีก
โคตรเท่
ที่อะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ย
อะไรวะ แบงก์กัมโบ้ไง
เฮ้ย เฮ้ยลูกโป่งไอ้เหี้ย
แล้วก็บับโบ้ไง
แบงกาโม
เออ
แล้วอะไรโปรยไปไงวะ
บับโบ้ไง
อ๋อ
โอเค
เกินปุยมุยเฮ้ยเท่วะที่เอ็ดวะ
ไอ้เหี้ย ได้ทำได้ทำคอนเทนต์บอกเลย
สี่สูนะมันลึก ที่เอ็ดวะเอาเบียร์จับ
มันไม่รู้จะซื้ออะไร
ไอ้เหี้ย
จริงๆจะซื้อบทสวดมนต์แต่มันไม่มีกูตามหาหลายร้านแล้ว
อีหมูน่าจะร้องไห้ได้บน
แล้วถ้ากูเป็นคิดทำไงวะ
มึงสวดคนเดียวอะดีแล้ว ไม่ต้องพาไปวางไปกับเพื่อน
โอ๊ยตักกูเจ้า
หนึ่งถุง
เดี๋ยว
อุ้ยอุ้ยเหลือไปเยอะแล้วว่ะ
เบียร์ได้ของกูนะเบียร์เอาของกูให้ได้ เอ้ามึงไม่ดูอ่ะ
ได้เลี้ยว
เลี้ยว
โอเค
เฮ้ย
รอละ
มา
เฮ้ยถุงเททับด้วยอ่ะ
ส่งมอบส่งมอบส่งมอบ ใช่ใช่
เอาใช่ไหมเนี่ย
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
รอเรือล้วนๆ
จริงเหรอกี่อย่างวะเนี่ย
ไม่มีตัวอาร์ไม่มีอะไรรอเรือล้วน
อะไรวะไปแล้วนะ
รุกรับ
ๆเอาชิ้นเล็กก่อนก็ได้เพราะชิ้นใหญ่
มีชิ้นเล็กด้วยอ่ะอุ้ย
อะไรอ่ะไม่ได้กินมันสบู่นกแก้วเลยอ่ะ
ก็เหมือนเป็นรองเท้ารองเท้า
รองเท้า
โอ้ยได้ใช้
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยรัก สบู่รอเรือเหรออ๋อรอรอลี
อ่ารอเรือไง
รักโอ้ยดีได้ใช
ทำไมมันเหมือนกินเหมือน้นกแก้วเลย
กูรอดในเนื้อแล้ว
ขอบคุณค่ะไอ้น้ำหมู
มันไม่คอนเทนต์อ่ะอยากได้
กูจับโดนเยอะกูจับปึ๊บกูอ๋อ
รู้เลยเป็นงวง
อ๋อ
แบมป่ะ
แบมบู
โอ้
ของแบรนด์
ย ส่งมอบส่งมอบ
เจ
ไอ้เหี้ยเกลียดการ
ทายทายทาย
ยิ้มดีๆยิ้มดี
หนึ่งสอง
มึงทายมึงทายอะไรอะไร
แบมบูเชี่ยของห้องน้ำอีกแล้วกูเห็นแป้งแล้วอันนึง
บอใบไม้
แป้งมันปอปลา
ทำไมแป้งแป้งอะไรอ่ะ
ไม่รู้ไงอีกอันนึงไม่รู้อะ
บอใบไม้เหมือนกันนี่หว่าเอยแบม
แป้งแบร์เอาอันที่คิดว่าเป็นแป้งก่อน
มีแป้งเหรอ
ลืม
เบบี้จอห์นสันป่ะ
นายจะมาเป็นแบรนด์อีกแล้ว
บีไน
บีไนเฮ้ย
มีนาย
สบู่หมดพอดีเลย เบบี้มา
เบบี้มา
สีส้ม
เย้
นี่ไงไปด้วยกันเลยอาบน้ำ
ไปออก
ออกได้จับ
เราแบบสามคน
เอาแล้ว
ไม่มึงไม่ต้องแย่งกันไอ้เหี้ยไอ้จับ
เนี่ยเดี๋ยวได้กุ๊กกิ๊กแน่เลย ได้เนื้อโอ้ย ทำไมเขาไม่ขาขนาดนั้นน่ะ
ไปไป
เรื่องเขาแรก
ขับเรื่องกูคิดหนักแล้วนะ
บอกไม่ได้จับเลย
บอกบอกตัวสอน
ไอ้เหี้ยนอนหนู
หนูนะหนู
หนูหนู
นอนหนูเหมือนกู
มอบส่งมอบ
ได้ได้
กูจะไม่ได้จับไง
น้ำเหลือง
เฮ้ย
เอาละ
รีดให้
เหลือแค่ของโอกับ
มึงต้องใช้นะ
อุ้ย
เฮ้ย
เอาละของใช้ทุกวันบอกเลย
นกแก้
นกแก้ว
ถูกไหม
มีอีกไหมเหรอ
มีอีกนกมีอีกนกนึง
อะไรวะนกวี
เจี๊ย
ที่
ไอ้หมู หมู
อยู่ด้วยกัน
ลูกกินนกแก้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวหกโมงเช้าก็ปี๊บ
เอาไปเอาไปเรียกอีหมูเตย
ไม่เอาไปต้องจับก่อนดิ
จับดิเนื้อต้องเป็นคนจับ
ใช่
คนจับว่ากูได้ของใคร
ยังยังไม่หมดมึงจะเย็นอย่าเพิ่งหมดหวัง
แลกกันหรือเปล่าเอ้ยเดี๋ยวนะ
เออแลกกัน
เนื้อต้องได้ของกิ๊ก
ได้กิ๊ก
เออ
อ๋อ
โอ้โหไม่เป็นไปได้ด้วยดีมาก
ผมลิขิตว่ะ
การจับ
รอบนี้ทุกอย่างประสบความสำเร็จว่ะ
อาจจะไปเลย
อ่ะอ่ะ
รับเลยครับ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
กอไก่กอไก่หรือตัวเค
เดี๋ยวเดี๋ยวไก่ไก่ไก่เราเราเปิดกันมึง
กะลา
ที่ใส่น้
กะลาไปดิ
แก้ว
ไอ้เหี้ยดูดี
ดูใช้ได้จริงสุดแล้ว
ไกล
ไอ้เหี้ยดูดีสุดละ
ไก่โยกหายพอดีเลย
ำไป
คุณเจคุณเจคุณเจ
บ้านเดียว
ส่งมอบส่งมอบส่งมอบคู่นี้
คนสุดท้ายนะครับตาแดตาแดโอเค ส่งมอบส่งมอบเฮ้ยแก
โอ้อะ
โอ้
โอริโอ
โองโอง
โอ่งโอ่งแน่เอ้ยจริงหรือโอ่ง
อะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนะ
แม่บอกแล้ว
โอริโอเต็มเลย งั้นก็ตั้งเลยตรงกลาง
เอาว่ะงานกาชาติเอาจับเบอร์
เอาจับไปจับไป
จับเบอร์จับเบอร์
ไอ้เหี้ยดูเหี้ยดิดิ
สอยดาวสอยดาวสอยดาวสิบบาท
จับมือไข่ไข่
จะถ่ายเพื่อนถ่ายนะเพื่อนไล่ไป
ไข่เอาไข่
ทำคอนเทนต์ไง
นะครับสภาพ
ก็ไปหาซื้อแบงค์
เอาไป
ของตัวเองกับ
สภาพสภาพ
สนุกว่ะ
โอ้
เท้า
เชียน
ถ่ายรูปกัน
กูบอกตรงๆว่าสบู่ที่ห้องหมดพอดี
มึงรู้เปล่าว่า
สบู่กูก็หมด
กูกำลังจะล้าง
มึง
แต่ปลากระป๋องห้อง
รองเท้ากูต้องใช้ที่บ้านพ่อพอดีแล้วไม่ต้องซื้อใหม่
กลับเอากลับไปให้ย่าที่บ้านพอดี
ถ้าถุงเท้าได้